เกษตรกรจำนวนมากได้ทำการปิดขวางทางเข้าออกของสนามบินบนเกาะครีตโดยรถแทรกเตอร์ซึ่งสร้างความตกตะลึงให้แก่บรรดานักท่องเที่ยวที่ต้องการจะเดินทางออกจากเกาะดังกล่าว ขณะเดียวกันกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนได้พยายามจะนำรถแทรกเตอร์เข้าขวางกั้นรันเวย์แต่ก็ได้ถูกทางตำรวจปราบปรามจราจร ขัดขวางรวมทั้งใช้แก๊สน้ำตาในการยับยั้งผู้ชุมนุมไม่ให้เข้าถึงด้านในของสนามบิน โดยทางรัฐบาลกรีซมีแผนมาตรการทางเศรษฐกิจฉบับใหม่ซึ่งจะตัดเงินบำนาญของเกษตรกรลงรวมไปถึงเพิ่มภาษีเงินได้ตลอดจนแปรรูปธนาคารเพื่อการเกษตรซึ่งธนาคารดังกล่าวนะครับเป็นแหล่งเงินกู้สำคัญของเกษตรกรส่วนใหญ่ทั่วประเทศ ทั้งนี้ทางด้านเกษตรกรมีความต้องการที่จะลดการผลิตลงเนื่องจากต้นทุนที่สูงขึ้นรวมไปถึงมาตรการปกป้องสินค้าท้องถิ่นที่ออกมาในช่วงเกิดวิกฤตเศรษฐกิจส่งผลให้อัตราการบริโภคสินค้าเกษตรลดลงขณะที่ราคาสินค้าเกษตรนั้นกลับมีราคาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการประท้วงดังกล่าวนับว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ประท้วงที่เกิดขึ้นทั่วประเทศหลังจากรัฐบาลกรีซนั้นได้ออกมาตรการรัดเข็มขัดฉบับใหม่ออกมาโดยแผนรัดเข็มขัดดังกล่าวทางเศรษฐกิจฉบับใหม่นั้นจะเป็นมาตรการในการลดค่าใช้จ่ายจากภาครัฐลงไม่ว่าจะเป็นการลดเงินเดือนข้าราชการลดเงินบำนาญตลอดจนเงินสงเคราะห์อื่นๆที่รัฐบาลจะต้องใช้จ่ายให้กับประชาชน